แม่เนื้อทองเรื่องสั้น ภูมิใจเสนอ ฝันดีถึงยาหยีฮิลใจ แต่งโดยเจ้าหญิงเป็ด หลังเลิกงานไปเที่ยวงานวัดกันนะครับ แวบแรกฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ภายในใจกลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด ส่วนลึกภายในใจบอกฉันว่าเขาเป็นแฟนของฉัน ฉันตอบรับ เราเดินเที่ยว ซื้อของกิน ไหว้พระ ก่อนเสียงดนตรีที่คุ้นหูจะดังขึ้น นาฬิกาปลุก แล้วฉันก็ลุกขึ้นจากเตียง อาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน ทำเอาคนไม่เคยมีแฟนอย่างฉัน ชุ่มชื่นหัวใจไปทั้งวัน เย็นวันนั้น ฉันอาบน้ำ กินข้าว ทำการบ้าน คืนนั้นฉันฝันว่ามีเพื่อนร่วมงานผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาถามว่าที่บ้านฉันทำอะไร เพราะข่าวลือที่ว่าพ่อของฉันสนิทคุ้นเคยกับท่านประธานแพร่สะพัดไปทั่ว ในฝันฉันโทรปรึกษาแฟน แต่แฟนกลับบอกว่าระยะนี้ยุ่งๆ ในฝันฉันใจฝ่อ รู้สึกว่าเขาตีตัวออกห่างจากฉันมาได้สักพักแล้ว ฉันขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำ ร้องไห้ จนฝ่ายบุคคลต้องโทรบอกแม่ให้มารับฉันที่ทำงาน แม่พาฉันไปพบจิตแพทย์ และหมอก็ให้ฉันแอดมิททันที ยี่หวา ยี่หวาลูก ตื่นมากินข้าวได้แล้วลูก เฮ้อ ดีนะวันนี้วันเสาร์ ฝันอะไรเป็นตุเป็นตะ หลังจบม.6 ฉันได้เข้าทำงานเป็นพนักงานบรรจุสินค้า ที่บริษัทนำเข้าอะไหล่เครื่องเชื่อมแห่งหนึ่ง ทำงานวันแรกก็โชคดีซะแหละ หลอดไฟตรงโต๊ะทำงานของฉันเสีย ฉันโทรไปบอกแผนกช่าง เมื่อเขามาถึง ฉันมองเขานิ่งนาน ไม่ใช่เพราะความหล่อ แต่เป็นเพราะใบหน้านี้ ฉันเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ไม่ใช่ในชีวิตจริง แต่เป็นในฝันต่างหาก ดูเหมือนว่าเขาก็มองฉันนิ่งนาน ไม่แพ้กัน อาจจะยิ่งกว่าที่ฉันมองเขาเสียอีก ตั้งแต่วันนั้นไม่รู้ทำไม เขาหมั่นซื้อน้ำซื้อขนมมาให้ฉันกิน แล้วในวันวาเลนไทน์ของปีนั้น เขาก็ทำให้ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียว โดยการอุ้มตุ๊กตาหมีตัวเท่าควาย มาเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้ฉัน <laughs> ยี่หว่าจะเอากลับยังไงล่ะคะเนี่ย ยี่หว่ามารถประจำทางนะคะ ถ้าอย่างนั้น พี่ขอไปส่งยี่หวาที่บ้านได้ไหมครับ เมื่อมาถึงบ้าน งามจิตแม่ของฉัน ก็ออกมาเปิดประตูรั้วด้วยความแปลกใจ นั่นใครมาส่งน่ะ พอดีพี่เขาซื้อตุ๊กตาให้หนูวันวาเลนไทน์ หนูเอากลับไม่ไหว พี่เขาก็เลยมาส่งจ้ะแม่ เข้ามากินน้ำกินท่าก่อน นี่จ้ะน้ำ เรื่องตุ๊กตาน่ะ ยี่หวาเขาชอบจริงๆ แต่ตัวใหญ่ขนาดเนี้ยมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ เสียดายเงิน วันวาเลนไทน์ทั้งที ผมก็อยากให้มันพิเศษหน่อยครับ แม่ของฉันชวนพี่ต่อกินข้าวเย็น และรอพ่อกลับมาจากซื้อของ แต่พี่ต่อเกรงใจและกลัวพ่ออยู่เล็กๆ จึงขอตัวกลับก่อน เพราะไม่ชอบพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน ฉันจึงถูกมองว่าหยิ่ง นานเข้า หัวข้อสนทนากลับไม่ใช่เรื่องที่ฉันหยิ่งซะแล้ว แต่กลับเป็นเรื่องที่พ่อของฉันเป็นลูกค้าเก่าและสนิทคุ้นเคยกับท่านประธาน ฉันปรึกษาเรื่องนี้กับพี่ต่อ แต่เขากลับไม่มีเวลาให้ฉันเลย เรื่องแค่นี้ ยี่หวาไม่จำเป็นต้องไม่สบายใจ และก็ไม่จำเป็นต้องบอกพี่ด้วย แล้วพี่จำเป็นอะไรเหรอ ที่ต้องพูดแบบนี้กับแฟนตัวเองที่กำลังมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ด้วยอ่ะ เสียงอื้ออึงในโรงอาหารสำหรับพนักงานเงียบลงชั่วขณะ เพื่อนๆพนักงานมองมาที่โต๊ะของฉันกับพี่ต่อเป็นตาเดียว วันนี้คงมีเรื่องพูดกันต่อจากเรื่องพ่อเป็นแน่ ทั้งเจ็บทั้งอาย ทั้งสองเรื่องนี้ทำให้ฉันไม่อยากไปทำงาน ฉันขาดงานโดยที่ไม่ได้ลามา3 วันแล้ว บริษัทจึงแจ้งพ้นสภาพอัตโนมัติ พี่ต่อมาหาฉันที่บ้าน แต่ก็ถูกฉันไล่กลับไป แต่พ่อแม่กลับพูดดีกับเขา ทั้งสามลงความเห็นว่าฉันควรไปพบจิตแพทย์ และหมอก็ให้แอดมิททันที พี่ต่อพาพ่อแม่มาเยี่ยมฉันบ่อยๆ จนวันที่พวกเขารอคอยก็มาถึง สายตาที่เคยเลื่อนลอย โฟกัสไปที่ใบหน้าของพี่ต่อ ปากที่ไม่ขยับพูดอะไรมาเป็นเดือน พูดกับเขาว่า ที่มาเนี่ยมาส่งพ่อกับแม่ หรือมาเอง พี่ต่อน้ำตารื้น พ่อแม่ได้ยินไหมครับ ยี่หวายอมพูดกับผมแล้ว แม่ได้ยินจ้า ยี่หวา ในที่สุดลูกก็ยอมพูด กินข้าวเยอะๆ กินยาตามหมอสั่ง อยากกินอะไรบอกแม่นะลูก พ่อว่ารักษาตัวให้หาย และกลับไปฉลองกันที่บ้านดีกว่า เมื่อหมออนุญาตให้กลับบ้าน ห้องนอนของฉันก็ถูกทาด้วยสีชมพู เครื่องนอนใหม่ ในสวนหย่อม มีแปลงกุหลาบที่ฉันชอบ หลากสีสัน แม่บอกว่าพี่ต่อเป็นคนทำทั้งหมด ขอบคุณนะคะพี่ต่อ ยี่หวาหายโกรธพี่ต่อแล้วค่ะ และห้อมล้อมไปด้วยความรักขนาดนี้ เมื่ออาการฉันดีขึ้น ฉันตัดสินใจวาดภาพปกนิยายขาย และเมื่อมันขายได้ ฉันก็ซื้อกุ้งมาย่างกินกับพ่อแม่และพี่ต่อ เป็นฝันที่กลายเป็นจริง